สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจ Number nine Option นะครับ ผมนัดเนาะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับคลิปการสอนเทคนิค SMA ห้า เนาะเราจะให้กระชับที่สุดนะครับ ก็คือ สอง วิธีจะทำให้ได้กำไรทันทีนะครับ ใน สอง วิธีนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปดู ครับผมก็มารับชมกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทั้งคลิปนะครับ ผมก็จะเบลอเงินไว้นะครับ เพราะว่าเราจะสอนแต่เทคนิคอย่างเดียวนะครับ แต่เราก็จะใช้บัญชีจริงนั่นแหละเนาะก็โอเคนะครับ มาที่วิดีโอแรกกันเลยนะครับ เราสังเกตว่ามันเป็นคว่ำเส้นลงถูกไหมครับ หรือบึ้งเนาะให้กดพุทถูกไหมครับ แต่ในจังหวะนั้นนะผมกดไม่ทัน ผมก็เลยรอนะครับ รอที่มันลงมาเยอะๆ หรือรอมันย่อขึ้นไปแล้วผมก็จะกดพุทลงมาเนาะแต่มันไม่ทัน นี่สังเกตไหมครับ เส้นที่ผมตีไว้เมื่อกี้เนาะ ก็ประมาณว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นแนวรับ ซึ่งมันลงมาปุ๊บเนี่ย เอ้ย เราพุทไม่ทันว่ะ เราก็หาจังหวะที่จะกดคอขึ้นไปนะครับ นี่เราก็ได้จังหวะตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นเส้นแนวรับเนาะ ซึ่งผมไม่ได้ตีไปนะครับ ผมก็จะใช้สายตาในการกะนะครับ หรือ หรือเพื่อนๆพี่ๆจะตีก็ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาเนาะ โอเคนะครับวิดีโอแรกก็ผ่านไปนะครับ อันที่สอง แล้วก็มาสังเกตเส้นไหมครับ ที่ผมตีเส้นสีน้ำเงินคือเส้น trend line เนาะ นี่ผมก็จะกะด้วยสายตาละว่า เออตรงไหนคือตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ ผมจะขีดมาให้เนาะคือไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นอ่าเขาเรียกว่ามันจะเกิดรูปแบบ pullback นะครับ เกิดรูปแบบ pullback ปุ๊บโอเค ในส่วนนี้เราจะไม่พูดถึงเนาะเราจะพูดถึงในสองอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าไอ้ค้าไอ้แท่งแท่งล่าสุดเนี่ยสีเขียวเนี่ยมันกำลังจะขึ้นไปถูกไหมครับ พอมันขึ้นไปปุ๊บ มันไปใกล้เส้นกับเส้นสีเหลืองหรือเส้น SMA ห้า เนาะเราก็จะกดพุทลงมาเลยนะครับอ่าคือเส้น SMA ห้า เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเหมือนเส้นแนวรับแนวต้านที่เป็นอิสระนะครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆเนี่ยไอเมื่อกราฟเนี่ยไปโดนเส้น SMA ห้า ปุ๊บมันจะเกิดปฏิกิริยานะครับ โอเคเนาะผมก็จะรอจังหวะที่พุทเลย ซึ่งในในจังหวะตรงนี้มันคือใกล้เส้นนะครับ ใกล้เส้นแล้วก็คว่ำเนาะหรือบึ้งนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กดพุทลงไปแล้วนะครับในคลิปเนี่ยเราก็จะเป็นการเทรดเองบ้าง แล้วก็การปล่อยสัญญาณด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการตามสัญญาณของพี่คอปเตอร์ด้วยนะครับ โอเคเนาะ โอเค ตอนนี้ กราฟก็ลงมาแล้วนะครับ ซึ่งสองอย่างก็คือ หนึ่ง เป็นบึ้งนะครับ สอง ก็คือใกล้เส้นเนาะ ซึ่งออเดอร์ก่อนหน้านี้ก็เป็นบึ้งเหมือนกันแหละ แต่มันไกลเส้นนะครับ แล้วบวกกับแนวรับเนาะ โอเค win ไปนะครับ ไม้นี้ ซึ่งไม้นี้เนี่ย ผมก็จะเขียนกำกับไว้ที่ขวามือด้านบนนะครับ ว่าเพราะอะไรเนาะ ต่อไปครับ โอเค กราฟนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูดีเนี่ย เรากดไม่ทันนะครับ ตรงแท่ง แท่ง แท่ง แท่งตรงเนี้ย ไอ้แท่งเขียวเนี่ยนะครับ เรากดไม่ทันเนาะ เพื่อซึ่งว่ามันเป็นจังหวะที่มันใกล้เส้นเนาะ แต่เราไม่ทันเราก็ปล่อยมันก่อน ตอนนี้คู่เงิน เอ่อ อี อาร์ ยู เอส ดี เนาะ ซึ่งสัญญาณเนี้ยเป็นสัญญาณของพี่คอปเตอร์นะครับ ที่ปล่อยซิกมาเนาะ แล้วผมเจอพอดี ผมก็เลยเออ กดตามแล้วกัน เขาบอก put ผมก็โอเค รอจังหวะที่จะ put ลงนะครับ โอเค ซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นยิ้มนะครับ แต่มันไกลเส้นเนาะ ซึ่งยิ้มแต่ไกลเส้นเนี่ย เราก็จะกด put ลงมานะครับ โอเค ผมตีแนวต้านก่อนนะครับ โอเค ผมกด put ลงมาแล้วนะครับ คือมันมีอยู่สองกรณีนะครับ คือถ้ามันไกลเส้นเนี่ย แล้วมันกลับลงมาเนี่ย มันอาจจะทะลุ เอส เอ ห้า ได้นะครับ แต่ถ้ามันไกลเส้นเนี่ย แล้วมันมาถึงไอ้ตรงเส้น เอส เอ ห้า แล้วมัน ไม่ทะลุลงมานะครับ มันก็จะกลับขึ้นไปนะครับ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็รอจังหวะนะครับ ที่ เราจะบินไหมเนาะ โอเค รอสักครู่นะครับ หก ห้า โอเคนะครับ วินนะครับไม้นี้ เอ่อ ลืมบอกไปนะครับว่านะทุกคลิปที่ผมลงมาเนี่ยก็คือเป็นไม้ที่วินหมดนะครับ เนื่องจากว่า เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะในการตัดคลิปให้มันกระชับนะครับ โอเค อันนี้ก็กดพุทลงมานะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ อยู่ที่ขวามือบนเนาะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ลองคิดดูว่าผมกดพุทเพราะอะไรเนาะ โอเค เดี๋ยวตอนวินเนี่ยผมก็จะเฉลยนะครับว่าเพราะอะไร โอเค อันนี้ก็วินนะครับ เนื่องจากว่านะครับเป็นเส้นโค้งถูกไหมครับ พอเป็นเส้นโค้งแล้วเนี่ย ไอ้ แท่งนะครับ มันทะลุเส้น SMA ห้า มา แล้วเราก็กดพุทลงมาได้เลยครับ แล้วบวกกับที่มันใกล้เส้นด้วยเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ จี เจ นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องหาจังหวะนะครับ ว่าเราจะเข้าตรงไหนเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ไม่น่าเล่นเนาะ แล้วก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องดูที่กราฟเดียวนะครับ เราควรสลับไปมานะครับ เพื่อ สมมติว่าเราดูกราฟนี้ปุ๊บเราเราถูกใจเนี่ย แล้วเราไปกราฟอีกแท่งหนึ่งเนี่ย เราก็จดจำไว้เนาะ แล้วเรากลับมาอีกทีนึงเนี่ย เราอาจจะกดถูก หรืออาจจะจำภาพได้นะครับ โอเค อันนี้ที่ผมกดพูดลงมาเนี่ย เพื่อนพี่ๆลองสังเกตนะครับว่ามันเป็นเทรนลงถูกไหมครับ พอเป็นเทรนลงปุ๊บ รอจังหวะที่มันใกล้เส้นนะครับ สังเกตแท่งก่อนหน้าไหมครับ มันเป็นคอร์สเนาะ ซึ่งผมก็จะไม่มองเหมือนกัน ผมก็จะมองว่าเออมันใกล้เส้นนะ พอมันใกล้เส้นปุ๊บผมก็จะกดพุทเลย นะครับ ตามนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบึ้งแล้วก็ใกล้เส้นนะครับ เห็นไหมครับว่าไอ้เล่นจังหวะใกล้เส้นไกลเส้นเนี่ย มันก็เล่นง่ายนะครับ แต่มันต้องฝึกฝนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเล่น ก็เล่นเลยนะครับ แต่เราต้องมีจังหวะการรอด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น อะไรนะ คู่เงิน จี บี พี เจ พี วาย นะครับ ตอนนี้เราก็หาจังหวะนะครับ โอเค เอ๊ะมันหน้าคอนะครับ แต่มันดูเหมือนไกลเส้นไปนิดนึงนะครับ ถ้าเรากดคอณตรงนี้เนาะ เรารอแท่งถัดไปดีกว่า นะครับ อ่า แท่งถัดไปแล้ว เรามาดูว่ามันใกล้เส้นหรือเปล่านะครับ โอเค ใกล้เส้นกดเลยนะครับ เนาะ ก็ไม่รีรอเลยนะครับ ก็กดทันทีเลยนะ เพราะว่า แน่นอนครับ มันเป็นเส้นไอ้ มันเป็น SMA ห้า ชี้ขึ้นแล้ว ไอ้มันแท่งเทียนเนี่ย มันอยู่ใกล้เส้นด้วย แล้วก็กดคอขึ้นไปเลยนะครับ ครับผมเพียงสองอย่างนี้แหละครับก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปมองหลายๆอย่างนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะฝึกสองอย่างก็จริงแหละแต่ถ้าเรามองมองหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้ผิดพลาดได้นะครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็กด ติดตามเราด้วยนะครับ ทั้งใน Facebook และ YouTube นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ วินนะครับไม้นี้